อีนี่นี่ก็แดกอย่างเดียวตลอดเวลาเลย ทำงานที่นี่เลยไหม
ทำตัวน่ารักแบวแบว
หัวเราะ
ปลอมอ่ะ
ถ้าถ่ายอย่างเงี้ยไม่มีใครก็ดูกูหรอกเขาดูมึงนี่แหละ
เรากำลังจะลงที่กรุงปารีสนะคะเพื่อที่จะไปกินคาเฟ่ค่ะอย่างงี้ได้ปะ
Ladies and gentlemen,
มีภาษาอังกฤษวะ
this is seven
ไปท่องภาษาอังกฤษให้ได้ก่อน
ขอบคุณมากนะครับ
อุ้ยโดนแตะอ่างอ่ะ
เฮ้ย นี่ อย่าบอกนะที่หายมาที่พัทยาเธอมาทำงาน
Now you see me โอ้ยนี่นะคะเราก็ยังอยู่พัทยากันอยู
แน่น่อนสองสามีภรรยาใส่เสื้อสีชมพู
เป็นไง เขินนั่นเนี่ยปกติไม่ค่อยแต่งตัวเหมือนกันสักเท่าไหร่แล้ววันนี้
น่ารัก น่ารักสไตล์เกาหลี
โอ๊ย ตอนนี้นะคะเราก็ตื่นขึ้นมาด้วยบรรยากาศที่แบบดีมากวันนี้
ดี สดชื่น
จะพาฉันไปไหนจะพาฉันไปไหน
อันดับแรกเนี่ยเทปเนี่ยจะเป็นเทปรีวิวนะเราไม่ได้มาสายแบบรีวิวจ๋าต้องมาอย่างนี้เราอยากมาเที่ยวถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็ตามเรามาได้เลยในเทปนี้ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Best Western Premier Bayfair พัทยาครับคือที่เนี่ยเขาจะมีอาหารเช้าซึ่งแตกต่างจากที่อื่น เอา กูเหนื่อยมากเลยเนี่ย ไม่จบสักทีเนี่ย คือที่อื่นเนี่ยใช่ไหมเขาจะกินแบบบุฟเฟ่ใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเขาเป็น Exclusive โดยเฉพาะเลยเมนูแต่ละอันเนี่ยถือว่าแบบโหเป็นระดับพรีเมียมพรีเมียมทั้งนั้นเลย
ก็ทำการบ้านมานั่นน่ะ
นะเดี๋ยวจะพาไปลองชิมดูว่าพรีเมียมของเขาเนี่ยเป็นแบบไหน นะตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาประมาณ 20 นาทีกว่าจะกินได้นะครับเพราะว่าเมียผมจะต้องถ่ายรูปก่อนนี่
อันนี้คืออะไรเธอ
เป็น Egg Benedict
เบเนดิก
Curry Crab Meat อันนี้สำหรับคนที่รักสุขภาพนะอันนี้ก็จะเป็น
เฮ้ยเขาจำได้ไหม
French Toast Smoked Salmon Avocado
เธออันนี้น่ากินมากเลยเป็นออมเล็ตแล้วก็มีอะไรอีกวะ
แต่ไม่ใช่ออมเล็ตธรรมดาสังเกตดูดีๆนี่อะไรเห็นดำๆไหมฮะเห็นดำๆไหม
คาเวียร์นะคะ
อันนี้ไม่ใช่องุ่นนะอันนี้คือคาเวียร์นะ
องุ่นบ้านเธอดิ
ถือว่าเดือดมากนะคือดูอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าถ้าโดยปกติอาหารเช้าทั่วไปอ่ะคือจะไม่ได้อลังการมากนะไหมก็จะเป็นกินแต่เนี่ยสิ่งที่ combination ที่เชฟเขาเลือกมาให้ข้างในนี่เป็น lobster นะจ๊ะ
นี่เธอไปคุยกับเชฟมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เมื่อกี้ถามเขาเลยเนี่ยแหละว่าจะใส่อะไรบ้าง อ่ะกินดีกว่า โบ๊ะนี่ นี่เป็นไง ดู
กว่าจะกินแต่ละคำ
อร่อยเลยอ่ะ เรียบร้อยครับ อาหารกับคนเสิร์ฟนี้ถ้ามันช่างต่างกันจริงๆเลยถ้ามึงเอามาแบบเป็นน้ำท่อมไปอะไรเงี้ยจะตรงมากเลย อันนี้เนี่ย
อันนี้อะไรคะอันนี้ที่เด็ดเขาแกงร้อนวอฟเฟิลคือมันจะคล้ายๆแบบทอดมันทำแบบ
อ่ะฮะมันทำมัน นี่คุณแอบไปคุยกับเชฟตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มันเป็นเชฟเอง
อันเนี้ยใครๆก็จะสั่งนี่อันนี้เห็นไหมมีคาเวียร์ด้วย
เขาเรียกว่าอะไรคะ
เนี่ยปกติเราจะไม่ได้เห็นในตอนเช้านะนี่เชฟเขาทำมาให้เราเลยให้ลองชิมเขาบอกว่าเป็นอาหารที่
ให้เราได้ลองชิม วาง
ทุกคนจะต้องสั่ง อุ้ย
เป็นไง
หอมเลยอ่ะ เดี๋ยวนะขออีกทีสิ
ครับ
โทรเรียกตำรวจให้มาค้นตัวไอ้นี่เลย อันนี้น่าจะชอบมั้ง
ทำไมอ่ะ
ดูกัญชาไหมเหรอเราอ่ะ แล้วไม่ปฏิเสธด้วยเห็นไหม ไม่ปฏิเสธด้วยนะวันนี้นะเป็นวันรีวิวต้องเกรงใจหรือพูดไม่เบาต้องพูดเบานิดหนึ่งนะเกรงใจแขกเขาสิ
เพิ่งจะมาเกรงใจ
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
นั่งตั้งนาน
มาพัทยาทันทีเนี่ยบอกเลยว่ามีสถานที่เที่ยวเยอะแยะเลยสามารถเปิดขวดได้สามารถยิงลูกดอก
เราไม่ได้ไปอย่างนั้นค่ะเราไม่ได้ไปอย่างนั้นนะคะเราไปแบบว่าเธอจะไปรีวิวนั้นเธอไปเอง
ไม่ไปเหรอ อ๋อ
อันนี้เราจะพาไปแบบว่าที่ไหนของกินอร่อยที่ถ่ายรูปเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราจะแบบชิคๆเพราะวันนี้เราแต่งตัวเป็นแบบชิคๆเอ้ยเสื้อใครเธอ
เดี๋ยวพาไป แบบน่ารัก เสื้อฟูอโลนฟูอโลน
ฟัวโลนฟัวโลน
ของคุณฟู
ใครสนใจเข้าไปดูนะคะ
เข้าไปดูได้นั่นแหละ
มีหลายลายเก๋ๆ
ใช่ ไปละลากันเดี๋ยวกินต่ออีกนิดนึง มาถึงแล้วครับ Great and Grand สถานที่สำหรับคู่รักสำหรับครอบครัวเราสองคนมาพัทยาก็ต้องแวะมาที่
น่ารักไหม
Great and Grand เพื่อมาเติมความหวานให้กับเราสองคน
โอ้ยแต่น่ารักแต่น่ารักมากคนที่แบบชอบขนมของหวานแล้วก็ไอศครีมนะคะต้องมาที่นี่แล้วก็มีไอศครีมที่แบบมีรสชาติมากกว่า48รสชาติ
นี่
อันนี้คือ
สติ๊กเกอร์ค่ะตู้ถ่ายรูปค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วถ่ายติ๊กเกอร์หน่อยไหมขอ5 นาที
อะไร
เงียบๆนะทุกคนได้ยินอะไรก็ทำเป็นไม่ได้ยินนะ
อีบ้าดิ
ไม่อยากเปิดไฟชอบมืดๆ
ไหนอะ
เปิดยังไงอะครับ
นี่กดอันนี้
กดปุ่มได้เลยค่ะ
1 2 3
นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ signature คือ double choc กับมีทรัฟเฟิล
บราวนี่ทรัฟเฟิลนี่
เรามีทรัฟเฟิลแล้วก็อะไรนะครับอีกอันหนึ่ง
เป็นแอลมอนด์คาราเมลค่ะ
จัดมา3รสเลยครับ
สั่งคนเดียวอ่ะ
ถ้าเป็นกัญชาเนี่ยหน้าตาพวกนี้ก็จะเป็นคนที่อนามัยแหละเป็นคนที่ไม่เคยลองอะไรพวกนี้เลยดูจากหน้าตานะ
ชิมได้ไหมอ่ะ
ไม่เคยเลย อีนี่นี่ก็แดกอย่างเดียวตลอดเวลาเลย ทำงานที่นี่เลยไหม
โอเคเลยนะ
อันเนี้ยคือบราวนี่ทรัฟเฟิล
กินไปแล้ว
อยู่ไปกินได้ไงอ่ะ
กินแล้วกินหมดแล้วเนี่ยทั้งตู้
กินได้ไงวะ มันยังไม่มีภาพน่ารักน่ารักเลยมาที่เนี่ยคือเป็นครอบครัวแบบน่ารัก5 4 3 2ทุกเองดูสิเรามาที่เนี่ยนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไอศครีมค่ะ
เรียกว่าไอศครีมเหรอระหว่างไอติมกับเธอใครหวานกว่ากันน่ะ
เขาหวานกว่า
เอาเหมือนเดิมดีกว่ารำคาญแล้ว อร่อยปะ
อร่อย อร่อยมาก
อยากกินเยอะวันนี้เดี๋ยวรีวิวอีก80 ล้าน
ไปถ่ายรูปกันดีกว่า มันน่าอร่อยเหลือเกินอ่ะมันน่าอร่อย
ทำตัวน่ารักแบวๆ โอเค
ถ่ายใครอ่ะ ฮะสังเกตดูเห็นไหมมันจะเป็นแท่งๆอย่างนี้ปุ๊บมาเลยนะดนตรีมาอาจารย์บัลเล่อันนะมาตาปะอียะอียะ
ทำไมต้องเป็นดนตรีเนี่ย
ดนตรีอินเดียอาจารย์บัลเล่ใจลังไปเลยเตยเลยปะตะปะเตเตปะเลยเกตตะตะตะละละปะเลยจิตะปุไปเลยเตละปุปู
ใส่อะไรในไอติมเนี่ย
ไม่เต้นเลยอ่ะไม่อะไรเลยอ่ะแล้วกูเหนื่อยคนเดียวเนี่ย พี่พัดฮะ มีไดเกียวไหมครับ มันไม่ลื่นเลยอ่ะ
มันน่าจะเกี่ยวกับน้ำหนักตัว
เปลี่ยนคนเลย
ไปไหน
ไปไหนไปตีหัวเหรอมึงจะอะไรของมึงเนี่ยถ่ายกดไปเรื่อยตีก้นจับก้นหันมาเอ๊ะกันหัวเราะ หัวเราะ
ปลอมอ่ะตูนไปแหลมนึงวะ โอ้โห
ถ้าถ่ายอย่างเงี้ยไม่มีใครก็ดูกูหรอกเขาดูมึงนี่แหละ
1 2ไป 1 2ไป
ที่กูเล่นมาเนี่ยเบาไปหมดเลยมึงหนักกว่ากูเยอะ
ไปได้ยังไปได้ยัง
ไปได้ยังถ่ายคู่กันไหมเธอสองคน1 2 3
ผมขอถามนี้ก่อน มีผลต่อหน้าที่การงานผมไหม
ไม่มีหรอก
เราก็ทีมงานนาวยูซีมี่ ผมรักที่นี่เหลือเกิน
กูเกลียดมึงมากเลย
คินนาวยูฝากไว้ด้วยคินนาวยูดังแล้วแบบนี้
ถึงแล้วนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
นี่
Coffee World 331 Station
เราจะบินไปไหนจ๊ะก็คือเขาก็เอาแบบเครื่องบินยกมานี่เลยจ้ะแล้วเธอก็เข้าไปนะแล้วเธอก็จะแบบนั่งแบบเสมือนเราบินไปที่ไหนสักที่หนึ่งแต่เราไม่บินเราอยู่ที่เดิมเหมือนตั๋วแบบ
ไทยที่
boarding pass นะคะ
เราจะไปเที่ยวไหนกันดี
บ๊ายบายประเทศไทย
เฮ้ยนี่เป็นแอร์เครื่องจริงๆนะ
วิกว้างใหญ่ชะ
เฮ้ยทำไมมันกว้างขนาดนี้
ก็เอาที่นั่งออกปะ
อ๋อ
มันเป็นที่นั่งแบบอุ้ยดูดิเข้ามาดูได้ทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สายการบินไทย Airways Airbus 737 นะครับตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเชียงใหม่สำหรับสภาพอากาศที่เรากำลังเดินทางไปนั้น มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็
พายุมาพายุมา
สภาพอากาศ มีเมฆเป็นบางส่วนอย่าขอให้ท่านผู้โดยสารนั้นอยู่รัดเข็มขัดไว้ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยของท่าน Ladies and gentlemen
มีภาษาอังกฤษวะ
This is seven
ไปท่องภาษาอังกฤษให้ได้ก่อน
<laughs> ทำได้
สวัสดีค่ะ ผู้โดยสารทุกท่านตอนนี้นะคะกัปตันเอมี่กำลังพาคุณนะคะบินข้ามขอบฟ้าเรากำลังจะลงที่กรุงปารีสนะคะเพื่อที่จะไปกินคาเฟ่ค่ะอย่างนี้ได้ปะ
สนุก ผู้โดยสารคงอยากจะลงเพราะว่าเอ๊ะกัปตันเมาหรือเปล่าเนี่ย
ตื่นได้แล้วค่ะทางด้านซ้ายมือคุณมองออกไปจะเห็นเมฆหมอกนะคะทางด้านขวาก็เมฆหมอกเช่นกันค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังอะไรนะเขาเรียกว่าลดระดับลงอะไรนะ
เลย
ลดระดับลงนะคะ
มึงเป็นกัปตันมาได้ไงเนี่ย
หูคุณเนี่ยอาจจะอื้อนิดหน่อยนะคะถ้าใครมีหมากฝรั่งก็กรุณาหยิบขึ้นมานะคะหรือคุณอาจจะดื่มเครื่องดื่มแล้วก็กลืนน้ำลายก็จะอึกอึกอึกหูคุณก็จะหายอึกค่ะ ได้ปะ
สายการบินนี้น่ารำคาญมากเลยอ่ะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
กัปตันขาสั้นกัปตันขาสั้นไม่ถึง
เหยียบเบรกไม่ถึงอ่ะ
อันนั้นคือเบรกเหรอ
ไม่รู้ไม่ถึง
ใช่เหรอ
คุณสามารถที่จะเอากระเป๋าวางบนคุณได้เลยนะคะระวังศีรษะด้วยนะคะรับชากาแฟไหมคะรับชากาแฟอะไรดีคะ
ฮะ สวัสดียินดีต้อนรับแขกผู้เกียรติทุกท่านเข้าสู่สายการบินไทยเครื่องบิน Airbus 337 เอาดีๆสิอันนี้มันก็เกินไป
9337
337 เครื่องบินลำนี้นั้นมีทางออกทั้งหมด 6 ทางด้วยกัน มีทางด้านหน้าด้านหลัง ด้านหลังด้านข้างและด้านบนของท่าน หากด้านบนไม่มีให้มองลงไปด้านล่าง ข้างบน
ขออนุญาตค่ะลูกค้าที่อยู่ตั๋วหมายเลข73
อาจจะมีข้างล่างบ้าง
74 70
ชามาแล้วค่ะคุณผู้ชาย
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะอุ้ยโดนแตะอ่างอ่ะ หัวอยู่นู่นนะ
อ้าวเหรอ อ่ะ ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะเนาะ
เออ
แนวน้องๆหนูๆที่ชอบเครื่องบินนะเนาะชอบทหารชอบอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้เลยสถานที่ต่อไปเนี่ยเราต้องมีการเปลี่ยนเสื้อกันนิดหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ให้มันเหมาะสมกับสถานที่และความเลิศหรูอลังการอายพาอยู่ไป
ดินเนอร์หรูเหรอ
ดินเนอร์หรูเลิศหรู
เอ้าไม่ใช่คาเฟ่แล้วเหรอ
จ้ะเดี๋ยวดื่มด่ำกาแฟตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนเดี๋ยวไปกันต่อ
ได้ค่ะ พาไปไหนคะแต่งตัวหรูขนาดนี้
ถ้าจะให้แต่งตัวดีแต่งตัวหล่อขนาดนี้ต้องบอกเลยว่า yacht
ฮะ
yacht
ยะฮะ
yacht
ยอท
กูคนไทยไปลงมาเถอะ มาลงมา
นี่เหรอกินลูกชิ้นปิ้งเหรอ
หยัด สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นไงไม่โครงไม่เคลงไม่อะไรทั้งสิ้นเลยไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะจะเมาเรือหรือเปล่านะ
เฮ้ยดีอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเมาเรือไม่เมาแน่เมาเหล้าไม่แน่ไปขึ้นบนดาดฟ้ากันคุณ
แล้วเมารักหรือเปล่า
โอ้โห
โอ
เฮ้ยอุ้ยแล้วทำไมมีอะไรเนี่ย
้
สไตล์การตกแต่งครับ
ไม่จริงมั้งพี่บอล
ทำไมรู้ท่า
มันไม่หมุนตามอ่ะลองดูดิ เซ็กซี่ดิ เฮ้ยนี่ มีแบบว่าเป็นงานด้วยเอ๊ะทำไมรู้ว่าต้องเกี่ยวขาเงี้ย
อาชีพเก่าอาชีพเก่า เคยไปเรียนครั้งหนึ่ง
ไปเรียนทำไมอย่าบอกนะที่หายมาที่พัทยาเธอมาทำงาน
หารายได้เสริม
เออ พี่บอลสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บพี่บอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เรือลำนี้ชื่อว่าอะไรนะ
โอเชียนสกายครับ
โอเชียนสกาย
ใช่ครับ
เมื่อก่อนนี่มันเป็นอะไรพี่มันเป็นเรือแบบนี้เลยไหม
ก็คือเรือลำนี้เราต่อมาเนี่ย เราจะเอามารับลูกค้าชาวจีนนะครับ เป็นเรือคาบาเร่โชว์ก็โควิด-19 เข้ามาพอดี
เข้ามาพอดีเลย
ยังไม่ได้เปิดเลยก็เลยปรับตัวมาเราดูว่าอะไรที่พอจะรับลูกค้าได้
ครับ
ช่วงแรกที่เปิดเนี่ย เราเน้นบริเวณชั้นดาดฟ้า เป็น rooftop ทานอาหารดินเนอร์อะไรต่างๆ
ฮะ ครับ
แต่ช่วงหลังมีกิจกรรมตกปลาหมึก
แล้วจะตกได้คนตกไม่เป็น
เดี๋ยวสอนให้ครับ
เดี๋ยวมาเจอกันหน่อยตกหมึกกันเดี๋ยวดูดิว่าใครจะได้ก่อนพี่คิดว่าผมกับเมียผมเนี่ยใครจะตกหมึกได้ก่อน
แพ้อีกแล้วเหรอ
ผมคิดว่าคุณซีตกได้ก่อน
แน่
เพราะว่าการตกหมึกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ
กับความโหด
บาป
ใจมึงต้องเหี้ยม
ของตัวเอง วันนี้
เดี๋ยวนะอะไรนะ
ต้อง
ขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่
ทำบาปขึ้น
กับบาปครับ ว่าวันนั้นทำบาปขึ้นไหม ซึ่งวันนี้ผมดูแล้วคุณซีทำบาปขึ้นกว่าคุณเอมี่แน่นอน
เอาถ้าอย่างนั้น
พี่บอลไม่น่ารักเลย
มีอุปสรรคกันซะแล้ว
พี่บอลไม่น่ารักเลย
อันดับแรกใช้ยังไง
ใช้ไงวะพี่
อันดับแรกเดี๋ยว
ไม่เคยเอาเข้าไป
ผม
เราเปิดตรงนี้นะครับ
ซีหน่อย
ฮะ
มันก็จะลงไปข้างล่างเลยปล่อยไปจนสุดเลย จนมันไม่ลงครับ พอรู้สึกว่ามันถึงพื้นแล้วเราก็ปิดม้วนขึ้นมาประมาณสัก3รอบ15วินาทีเรากระตุกสักทีหนึ่งก็ได้
จะรู้ได้ยังไงว่ามันติดเบ็ดแล้วอะคะ
เวลา
ถ้ามันติดมันจะหนักมันจะรู้สึกหนักเลย
นี่ก็หนักแล้วนะ
ตั้งใจมากเลยนะถ้าเป็นอะไรแข่งกับผัวเนี่ย ฮะ
<laughs>
A few moments later.
เฮ้ย
เวอร์
เฮ้ย
เวอร์
งงอะดิ
เวอร์เรียกร้องความสนใจ
ดู ดู ไง ไง
โอ้ย
เสียเวลาไหมล่ะ สรุปคือตกอยู่ประมาณชั่วโมงแล้ว ฝีมือก็ไม่ได้แล้วเกินหมึกสดเนี่ยแล้วก็เอาขึ้นมาเนี่ยดู
แล้วเนี่ย
สังเกตดูนะ
ไอ้เมื่อกี้เนี่ยเป็นซาซิมิ เซลนางอ่ะแบบ
สดจริงๆเนี่ยเซลล์เขายังไม่ตายเลย เนี่ยยังขยับ
อ่ะลอง ขออีก10 ตัว
มันจะหวาน
หวานตอนจบด้วยอ่ะ
ตอนจบเหรอ
แล้วก็กรอบ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่แบบ
ใช่ครับโอเชียนสกายเลยเนาะ
นะคือแบบว่าแบบมาพัทยาบางทีเราก็แบบว่าไม่ค่อยทำกิจกรรมแบบนี้นะถ้าใครที่แบบมาแล้วก็แบบอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศในการแบบว่ากินข้าวคุณก็มาตกหมึกนิดๆหน่อยๆแล้วคุณก็กินข้าวต่อ
ฮะ มาแบบ
ท่ามกลางทะเลมองไปทางไหนก็เป็นทะเลทะเลทะเล
ฝากด้วยแล้วกันนะครับขอขอบคุณนะครับสถานที่นะครับโอเชียนสกายนะครับพี่บอลนะครับผู้น่ารักของเราเนี่ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เหนื่อยไม่เคยเที่ยวไม่เคยกินไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเชิญ อันนี้ถือมาทำอะไร
ก็ฉันก็นึกว่าเธอแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนึกว่ามาบำรุงหน้าให้
ถือมาทำอะไร ตกหมึกเหมือนหน้าแตกอ่ะ
คือ หน้าแตกแล้วจะเลยหน้าพลัสช่วยเหรอ
ใช่ช่วยซ่อมได้
ไม่เกี่ยว เวลาตอนเช้าตื่นมา ก่อนที่เราจะแต่งหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องเตรียมผิวนะคะโจลิน่าพลัสเป็นครีมรกแกะเกรดพรีเมียมนะคะที่มาจากประเทศออสเตรเลียมี
หอมอีกแล้วเนี่ยโจน่าพลัสเนี่ยหอมเลย
ครีมรกแกะที่เข้มข้นซึมเข้าผิวได้เร็ว คว่ำปุ๊บนี่เห็นไหมมันเต็มขวดมันไม่ไหลออกมา หลายคนจะชอบคิดว่าครีมรกแกะเนี่ยพอแบบว่าทาไปปุ๊บอะมันจะเหนียวเหนอะหนะหน้า มันจะไม่ซึมเข้าผิว แต่อันเนี้ยทาปุ๊บอะมันจะซึมเข้าไปเลย ตอนเช้าอย่างที่บอกนะคะพอเราทาเสร็จปุ๊บพอตอนกลางคืนเราก็ต้องทาเช่นกันนะคะ เพราะว่า เรา ต้องแบบหน้าเราไปตากแดดมาทั้งวัน เจอมลภาวะ เจอฝุ่น เจอนู่นเจอนี่ แล้วมันทำให้หน้าเนี่ยแบบผิวของเราเนี่ยมันอ่อนล้า ถ้าเราทาโจเลน่าพลัสเนี่ย มันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาแบบสดชื่น fresh นะคะ แล้วก็แบบรูขุมขนของคุณเนี่ยก็จะกระชับทำให้อ่อนเยาว์ ดูสิตื่นมาแล้วมันจะเด้ง มันจะผิวนุ่ม สวย หล่อเธอดูอะไร โอ้ยสำหรับโจเลน่าพลัสนะคะ มี่ก็ใช้มาแบบ 3 ปีแล้วนะคะ อย่างต่อเนื่อง ใครสนใจนะคะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูใน Google นะคะ search ไปเลยนะคะคำว่าครีมรกแกะของเอมมี่นะคะ หรือถ้าอยากสั่งซื้อเลยนะคะ ก็ add ไลน์ไปได้ที่ @jolena+ อุ้ยหน้าดูดีขึ้นมาเลยอ่ะ ไปตรงมือคนเดียวไป sleep sleep
คืนนี้ก็คงนอนอย่างเงี้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว ได้หมึกแล้ว ได้แล้ว